อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel be4idie นะครับ กับรายการอมตะรันนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา เล่าข่าวนะครับรองเท้าที่จะออก 2 ตัวนี้ขอเจาะเป็นในส่วนของ ASICS นะครับ เพราะว่ามี 2 ตัวลายสินค้าที่เป็น IP ของตัว Blast ตระกูล Blast นะฮะ ผมว่าน่าสนใจนะ พอดีผมทำคลิปไปแล้วเมื่อวันซืนนะฮะ ปรากฏว่าข้อมูลผิดนิดหน่อย ก็เลยยังไม่กล้าเอาขึ้นเดี๋ยวโดนด่านะฮะ อ่ะวันนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมนะ เดี๋ยวก็เลยตัดสินใจทำใหม่หมดเลยดีกว่านะครับ วันนี้ผมจะเล่าข่าว 2 ตัวก็คือ Sonic Blast กับ Mega Blast นะฮะ เป็นตระกูล Blast ไม่เกี่ยวกับตระกูล Magic Speed อะไรพวกนั้นไม่เกี่ยวนะฮะ อันนี้เป็นสายการผลิตที่เป็น IP ใหม่นะฮะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเอา Sonic Blast ก่อนนะครับ Sonic Blast เนี่ยผมว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนกันนะว่า หรือผมคนเดียววะ ตอนแรกผมเข้าใจว่า Sonic Blast เนี่ยมันออกมาแทน Magic Speed แต่จริงๆมันไม่ใช่นะฮะ ตระกูล Blast ก็สายหนึ่ง Magic Speed เนี่ยมันจะไปอยู่ในสายของ Meta Speed Meta Speed Sky Meta Speed Tokyo ต้องบอกงี้อ่ะเดี๋ยวผมเรียงให้เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปเรียงให้นะ Magic Speed เนี่ยมันเป็นรองเท้าซ้อมสำหรับสาย Meta Speed โอเคนะ ส่วน Sonic Blast เนี่ยจะเป็นสายตระกูล Super Trainer สาย Blast เลย ไล่มาตั้งแต่อะไรฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ Family Tree มันก็คือเริ่มต้นที่ Nova Blast แล้วอันเนี้ยก็สอดเข้ามาเลย ก็จะเป็น Sonic Blast Sonic Blast แล้วเป็นอะไร มันก็จะเป็น Super Blast พอ Super Blast เนี่ยก็จะเป็น Mega Blast ไม่งงเนาะเดี๋ยวเทียบให้ดูนะฮะ เดี๋ยวเทียบให้ดู อ่ะ ถ้าตามรูปนะ มันจะเป็น Nova Blast 5 นะที่ออกล่าสุดนะฮะ เสร็จแล้วก็จะเป็น IP ใหม่ Sonic Blast นะฮะ เป็นตัวใหม่นะฮะ Sonic Blast ปุ๊บ ขึ้นไปอีกก็จะเป็น Super Blast ที่เราชอบชอบกันนั่นแหละฮะ Super Blast 2 แล้วสูงกว่า Super Blast นะฮะ Super Super Saiyan Trainer นะฮะ ก็คือ Mega Blast เป็นตัวท็อปของเขาเลยนะฮะ ออกมา อ่ะ เราจะมาเริ่มกันที่ Sonic Blast ก่อนนะครับ ตัว Sonic Blast เนี่ยจัดอยู่ในประเภทของ Super Trainer นะฮะ มีแผ่นที่ไม่ใช่แผ่นคาร์บอน แผ่นเนี่ยเขาเรียกว่า Astro Plate ผมไม่แน่ใจว่าวัสดุแต่เขาบอกมันไม่ใช่ไนลอนนะ โฟมเนี่ยมาถึงโฟมนะสำคัญ ชั้นล่างสุดเนี่ยตัวที่ชั้นล่างสุดที่แบบติดพื้นแล้วมันจะเป็น 2 แผ่นประกบกันเนาะชั้นล่างสุดเลยเนี่ยเขาเรียกว่า FlyteFoam Blast Max นะฮะเขาบอกว่าเป็นตัวเดียวกับ Nova Blast 5นั่นแหละ แล้วก็ชั้นกลางนะก็จะมีแผ่นเนี่ย Astro Plate นะฮะเป็นวัสดุเรซินนะฮะขึ้นแผ่นพลาสติกไม่ใช่คาร์บอนนะฮะเป็นวัสดุเรซินขึ้นแผ่นพลาสติกนะฮะก็สอดแทรกไว้ตรงกลางนะฮะ ส่วนชั้นบนนะครับตัวติดฝ่าเท้าเราเลยเนี่ยจะใช้ตัว FlyteFoam Turbo Squared ที่เราเห็นมันเป็น FF Turbo 2 อ่ะมันอ่านว่า FlyteFoam Turbo Squared ไอเราก็กระแดะนิดนึงนะเป็นโฟมใหม่นะฮะที่ต่อยอดมาจาก FlyteFoam Turbo ต่อยอดมาจาก FlyteFoam Turbo เดิมนะฮะที่ใช้ใน Meta Speed Plus ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นต่อยอดมาจาก FlyteFoam Turbo ก็เป็น FlyteFoam Turbo Square อย่างที่ผมบอกเลยนะ ถ้าหลายๆคนมองว่าอ้าวสาย speed เฮ้ยสาย speed แล้วถ้างั้น Magic Speed มีไว้ทำเพื่อคือ line product อ่ะมันจะอยู่คนละลายกันที่อย่างที่ผมบอกเนาะ Blast ก็ตระกูล Blast ไอ้พวกตระกูล Meta Magic เนี่ยมันจะไปอยู่ตระกูลที่ง่ายๆ คือลูกคุณหนูตระกูลสูงกว่า เพราะฉะนั้นโฟมเนี่ยมันจะเป็นระดับที่สูงกว่านะแล้วก็มีแผ่นที่เป็นระดับที่สูงกว่าอ่ะง่ายๆอ่ะแล้วก็แต่ตำแหน่งของ Magic Speed เนี่ยจะอยู่ในรองเท้าระดับความเร็วเป็นหลักก็วางตัวให้เป็นรองเท้าซ้อมของ Meta Speed อ่ะโหที่อย่างที่ผมบอกนะฮะส่วน Sonic Blast เนี่ยทางแบรนด์เนี่ยเขาระบุเลยไว้เลยว่านะฮะรองเท้าเนี่ยซ้อมทำความเร็วได้ รวมไปถึงการเป็น Daily Trainer นะฮะที่มีน้ำหนักเบาแล้วก็มีความเด้งที่ชัด ง่ายๆคือเขาเน้นโฟมอ่ะแต่เป็นโฟมที่มีแผ่น แต่เป็นแผ่นที่เกรดไม่ได้สูงเท่ากับตระกูล Magic แต่ว่าแผ่นมันเป็น Astro Plate มันเป็นแผ่นใหม่นะเอาไม่รู้เดี๋ยวไปลองดูแล้วกันนะจะแผ่นเก่าแผ่นใหม่จะเทคโนโลยีต่ำกว่าสูงกว่า มันก็อยู่ที่เราเราไปลองใส่ดูถ้าเราชอบก็โอเคนะฮะคู่นี้เนี่ยมีส้นเท้าอยู่ที่ 46 มิลนะฮะแต่เขาไม่ได้บอก stack height นะเท่าที่ดู YouTube ช่องเขาเขาบอกว่า drop 8นะอันนี้ไม่ชัวร์นะฮะ แล้วก็ราคาเปิดตัวที่ญี่ปุ่นเนี่ย 22,000 เยน ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ 4,800 แต่ผมว่าเข้ามาเมืองไทยน่าจะ 5,800 ก็ระดับกลางๆนะ 5,000 ทีนี้จะมาดูว่า Sonic Blast เนี่ยเอามาชนกับคู่ไหนของแบรนด์อื่นนะฮะ ที่ชนแบบเห็นชัดๆเลยก็คือเขาเอามาชน Adidas Evo SL หลายๆคนเริ่มขมวดคิ้วละมาชนกับตัวโปรดกูด้วย ส่วนอ่ะมา Sonic Blast เนี่ยเขาชนกับตัวนี้เลยนะ Adidas Evo เดี๋ยวส่วน Sonic Blast ถ้าออกเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปลองให้แล้วผมจะเทียบ feeling นะฮะ ระหว่างตัว Evo SL นะครับ กับตัว Sonic Blast โอเค Sonic Blast ประมาณนี้ เดี๋ยวต่อไปอีกตัวหนึ่งก็คือท็อปสุดนะฮะท็อปยิ่งกว่า Super Blast โอเคเมื่อสักครู่นี้ฮะ Sonic Blast ไปแล้วต่อไปเรามาต่อด้วย Mega Blast เลยนะฮะ ASICS Mega Blast Mega Blast ก็เป็นตระกูล Blast นะแต่อยู่ท็อปสุดของห่วงโซ่อาหารแล้วนะฮะอยู่สูงขึ้นไปกับ Super Blast แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนน่าจะคาดหวังแล้วโฟมมันน่าจะดีกว่าถูกไหมทีนี้เรามาดูสเปคกันก่อนนะฮะตัว Mega Blast เนี่ยพื้นมันหนา 46 มิลนะ drop 8ตัวนี้ drop 8นะฮะน้ำหนักอยู่ที่ 239 เบากว่า Sonic อยู่เกือบ 20 กรัม โฟมเนี่ยมาถึงโฟมกันแล้วโฟมเนี่ยจะเป็น FlyteFoam Turbo Squared แบบเต็มผืนนะฮะตัว FlyteFoam Turbo เลข2เนี่ยมันคือ ATPU นะฮะตัวนี้ไม่มีแผ่นโฟมล้วนๆนะฮะคือใช้ความเด้งจากโฟมเลยนะฮะถ้าคนนึกภาพตามก็คือมันก็จะเหมือน Super Blast นั่นแหละ แต่ว่าเป็นโฟมตัวเดียวเลยนะฮะ ก็คือตัว FlyteFoam Turbo Squared ซึ่งใช้ผมว่าถ้าเป็นตัวเดียวเนี่ย ความรู้สึกผมนะ มันจะแน่นโฟมมันจะแน่นๆนะ แต่ไอ้ FlyteFoam Turbo Square เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันแน่นแล้วมันเบาหรือเปล่านะ ถามว่าคู่นี้เหมาะกับใครนะก็บอกว่าใช้งานตั้งแต่ Easy Run ถึงวันแข่งเลยนะฮะผมว่ามันก็คงใกล้เคียงกันกับ Super Blast ตรงที่ว่าหลายๆคนนะ ผมเจอมานักวิ่งที่ไปวิ่งด้วยกันเนี่ยก็จะเจอว่าใช้ Super Blast แข่ง แต่ส่วนตัวผมเนี่ย Super Blast ถามว่าใช้แข่งได้ไหมส่วนตัวผมผมว่าใช้ได้ แต่ในระยะ อันนี้ส่วนตัวนะ ในระยะประมาณ 10ถึง16 โล ถ้า half ถึง full marathon เนี่ย ผมยังรู้สึกว่าผม prefer ตัวที่มีน้ำหนักเบา ตัวเนี้ยมัน 239 กรัม ผมว่ามันก็ยังหนักอยู่นะในความรู้สึกผมนะ ถ้าจะไปถ้า full นะ ไม่รู้แหละ อาจจะเป็นที่ขาผมมันไม่กล้ามเนื้อมันอาจจะไม่แข็งแรงนะ หลายๆคนพี่ๆที่ดูรายการอยู่แล้วบอกกล้ามเนื้อเขาแข็งแรงอยู่แล้วเขาก็บอกโหไอโยมึงเด็กๆ กูก็ใช้ตัวนี้แล้ววิ่งจบมาแล้วอ่ะสำหรับผมผมไม่ไง ผมยิ่งน้ำหนักเบาเท่าไหร่ยิ่งดี เพราะผมเคยไปวิ่ง half นะฮะ รู้เลยว่าปัญหาของรองเท้าตอนนั้นผมใช้ตัวเฉียวต้านเนอะน้ำหนักมันก็ค่อนข้างสูงแล้วประมาณนี้แหละประมาณ 239 229 ประมาณนี้แหละ ผมว่าถ้าต่ำกว่า 200 ได้อะการวิ่งมันจะดีขึ้นเว้ยวิ่งไปนานๆเนี่ยมันจะไม่เป็นภาระขาเรา ตัวล่าสุดของ ASICS เนี่ยก็จะมีตัว Meta Speed เนาะที่มันต่ำกว่า 200 ก็ตัวที่เบามากๆเลยก็คือ Meta Speed Ray นะฮะมัน100กว่าเองเนี่ยอันเนี้ยน่าลองนะถ้า full marathon นะแต่ว่า never mind ฮะใครอยากจะใช้ตัวนี้ไปวิ่งแข่ง เพราะว่ามันโฟมมันนุ่ม พอโฟมมันนุ่มเนี่ยมันอาจจะทำให้เรารองรับแรงกระแทกได้มาก เพราะฉะนั้นมันเวลาเราวิ่งเรามันจะไม่สะท้าน มันก็รู้สึกว่ามันวิ่งแล้วมันสบาย ตัวนี้ผมไปดูใน YouTube ของคนต่างชาติมานะเขาก็บอกว่าตัวนี้มันเหมาะสำหรับวิ่ง tempo แล้วก็ long run เขาพูดเลยว่า long run แน่ๆ1,000,000%ก็คือตั้งแต่ half ขึ้นไปนะฮะ ตัวนี้ชนกับตัวไหนหรอ ผมไม่ชัวร์ฮะ เพราะว่ามันอยู่สูงกว่า Super Blast แล้วแหละ บางสื่อที่ได้รับรองเท้าแล้วก็มีความเห็นคล้ายกันว่า Mega Blast เป็นรองเท้าที่เขาชอบกันมาก บางคนบอกเลยว่าถ้าใครชอบ Super Blast 2 ก็น่าจะต้องชอบ Mega Blast มากกว่านั้น แต่ว่าผมก็ไม่เข้าใจนะ Mega Blast จะออกมาทำไมตอนนี้วะ เพราะว่าถ้าดูตามลายการผลิตเนี่ย Super Blast 3 เนี่ยมันจะออกช่วงปลายปีนี้นะ แล้วก็มีข่าวลืออีกว่าเขาจะเปลี่ยนมาใช้โฟม FlyteFoam Leaf แบบเต็มผืน FlyteFoam Leaf อยู่ที่ไหนฮะ อยู่ที่ตัวท็อป ฟังไว้นะ Super Blast 3 จะใช้ FlyteFoam Leaf เต็มผืนนะ อาจจะอันนี้เป็นข่าวลือนะ ถ้าใครมี Super Blast 2 อยู่เอาง่ายๆคือกูเบื่อแล้ว Super Blast 2 กูแม่งอยากได้อะไรที่ดีกว่านี้มีไหมอ่ะเขาก็บอกมี Mega Blast ไง Mega Blast ออกมาเพื่อให้ดีกว่า Super Blast 2 นิดนึง จะยอมเสียตังค์ไหมเปิดกลางปีมีงานวิ่งเยอะ อย่าเสียตังค์เอาไปก่อนเลย เพราะ feeling มันดีกว่านะเว็บต่างประเทศเขาสรุปว่ามันดีกว่า หลายๆคนชอบชอบกันมากๆนะฮะ แต่ว่าถ้าซื้อไปเสร็จเนี่ย เดี๋ยวปลายปีมี Super Blast 3 นะ เตรียมเสียเงินอีก <laughs> ASICS นี่การตลาดแม่งขั้นสุดจริงว่ะ โอเค มันประมาณนี้นะฮะตัวโฟมของ Mega Blast เนี่ยใช้โฟมตัวเดียวนะฮะไม่มีแผ่นนะครับ ไม่มีแผ่นคาร์บอน ไม่มีแผ่นไนลอน ไม่มีแผ่น ATPU ไม่มีใดๆทั้งสิ้นนะฮะใช้ความเด้งจากโฟมล้วนๆ ก็ลองวัดกันดูนะฮะระหว่างตัว Sonic Blast กับ Mega Blast นะฮะว่าคุณอยากจะมีแผ่นไหมถ้ามีแผ่นช่วยอะไรได้ไหม หรือจะเอาเบากว่า แล้วก็ใช้โฟมไปเลยตัวเดียวเอามันอันนี้แล้วแต่คนเลยนะอ่ะประมาณนี้แล้วกันอ้อลืมบอกราคาอ่ะสรุปราคาใหม่ Sonic Blast เนี่ยต่างประเทศมันคือ 180 เหรียญนะ180 เหรียญมันอยู่ที่ประมาณ 5,800 ซึ่งมันอันนี้มันยังไม่รวมภาษีนะฮะ ถ้าเข้าไทยเนี่ยผมว่ามันน่าจะบวกเข้าไปอีก ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 6,800 อันนี้ผมคาดเดานะ อย่าด่าผมนะ ผมคาดเดานะ Sonic Blast น่าจะอยู่ที่ 6,800 ต่อไป Mega Blast มันอยู่ที่ 225 เหรียญ ตีเป็นเงินไทยก็ 7,300 กว่าบาท 7,400อาตี 7,400 ยังไม่รวมภาษี ถ้าเข้าไทยเนี่ยผมว่าไป 8,900 แน่นอน Mega Blast น่าจะ 8,900 โดยรวมประมาณนี้ฮะข้อมูลเนี่ยเท่าที่ผมหาได้ก็ประมาณนี้ แต่ว่าในต่างประเทศเนี่ยเขาลองเล่นลองวิ่งลองอะไรกันไปหมดแล้วนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะชอบ Mega Blast กันมากกว่านะ ก็ลองดูนะฮะ ใครถ้าออกแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมไปลองให้แล้ว เดี๋ยวจะเล่า feeling ให้ฟัง เพราะว่าร้านผมชอบมากเลยคือพนักงานร้าน ASICS เนี่ยที่เมกะบางนานะเขาต้อนรับขับสู้ดีนะแล้วเขาแบบเขาคุยกับคนอ่ะเออผมมาลองแล้วผมก็ให้เขาถือกล้องถ่ายวิดีโอให้เขาก็ถ่ายให้นะโอเค ประมาณนี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้าถ้าออกแล้วเนี่ยมันออกวันที่ 1 กันยานะ ถ้าเข้าไทยน่าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวจะไปลองให้นะครับว่าตัวไหน feeling ดีกว่ากันนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ข่าวรองเท้า ASICS เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ นานๆมาทีไม่โกรธกันนะ ไม่โกรธกันนะ ใครที่ยังไม่กด Subscribe ใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์ฝากด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ มัน 700 กว่าแล้วจะพันละอีกขาดอีก 300 กว่าคน ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ